สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเลือกไพ่ pickacard นะคะหรือว่าเลือกนะคะกองไพ่วันนี้มีสองกองหัวข้อก็คือว่า คุณกำลังจะมีโชคดีด้านใดเข้ามาในชีวิตนะคะอืมอิทธิพลนี้นะคะประมาณหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะกำลังจะมีโชคด้านใดเนาะเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะวันนี้สองกองกองที่หนึ่งกองที่สองนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะแล้วก็ระลึกถึงในสิ่งที่คุณอยากรู้หรือควรรู้นะคะแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาโบจะ สับให้ให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วคุณก็เลือกได้ นะคะ ทุกกองจะมี ความเป็นเท่ากันนะคะ อ่าห้าใบห้าใบ แล้วก็เด็กนี้ด้วยนะคะ เอาผสมกันเลยดีกว่าเพื่อความแบบไม่เครียดไม่ลำเอียงไม่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ย อย่างนั้นดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าไหมเอาผสมผสานกันเลยแล้วกันเนาะ กำลังจะมีโชคดีด้านใดหนึ่งถึงสามเดือนนี้นะคะ หมู่บ้านก็เริ่มแบบประกาศ ไมโครโฟนนะคะ <laughs> ทุกๆเช้าและทุกๆเย็น โอเคนะคะ อ่ะไปเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนค่ะ มา ตะเกียงก่อนนะคะ ตะเกียงเป็นยังไงบ้าง โอ้โห หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญตรงตรงๆเลยใครที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะคุณดวงดีมากๆนะคะนี่คือดวงของคุณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะกำลังจะได้เงินก้อนโชคลาภหล่นลงมาใส่หน้าตักแบบไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็มีจังหวะมีเวลาเห็นไหมมันเป็นช่วงของคุณมันเป็นจังหวะของคุณแล้วนะคะ The Wheel of Fortune มาส่งเสริมมาสนับสนุนอุ๊ยตายแล้วเลิศนะคะตอนนี้เขาตอนนี้คนที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งรู้สึกดีกำลังรู้สึกแบบ เฮ้ยชีวิตกำลังจะพบกับความสุขนะคะกำลังจะเริ่มยิ้มออกแล้วนะคะคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น energy ของชาวธาตุไฟธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกันสิงห์ธนูเมษก็ได้นะคะหรือคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะมาดู ไฮไลท์ของคุณโอ้โหไพ่สวยมาก Temperance ก็คือธนูขึ้นมาอีกนะคะหนึ่งใบนะช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ความเหนื่อยนะนี่เป็น energy ของคุณบางคนนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับรู้สึกว่าสับสนนะคะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต้องใช้ความคิดเยอะต้องตัดสินใจเยอะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือชีวิตส่วนตัวนะคะคุณจงฟังเสียงกระซิบของหัวใจตัวเองนะคะ The High Priestess ขึ้นมานะคะอันนี้ขึ้นมาบอกคุณเลยว่าคุณกำลังจะแบบว่าสัมผัสถึงนะคะสิ่งที่กำลังจะเข้ามาโอ้โห The Victory Card มาอีกหนึ่งใบนะคะ คือชัยชนะนะคะ feeling นี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชัยชนะชื่อเสียงนะคะหกคทาเลิศมากๆนะคะ นี่จะเป็นไฮไลท์ของคุณ แต่สิ่งที่คุณเครียดอยู่นะคะ คุณบางคนบางท่านอาจเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ จะต้องใช้แบบว่า ทักษะความสามารถหรือว่าการใช้คำพูดนะคะหรือบางครั้งน้ำท่วมปากพูดไม่ได้หมดอย่างเงี้ย เอาละค่ะ sense sense ของคุณหรือว่าคุณจะมีแบบความสัมผัสถึงนะคะ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณหรือ ซิกเซ้นส์ ลางสังหรณ์หรือ intuition ของคุณนะคะ เนี่ยคุณคุณกำลังจะได้ชัยชนะนะคะ บางคนบางท่านกำลังจะเริ่มต้นดีไม่ดีนะคะ บางคนก็แบบมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ มี plan คุณมี plan อะไรไว้แล้วล่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกิจการนะคะ การเปิดตัวกับสินค้าหรือว่าการทำอะไรบางอย่างนะคะ เออ มันเป็นจังหวะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ดวงกำลังขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ดวงขาขึ้นของคุณเลยทีเดียวนะคะ ขาขึ้นมากๆ โอ้ยเลิศ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะ อะไรบ้างที่คุณควรโฟกัสช่วงนี้ อะไรบ้างที่คุณควรโฟกัสช่วงนี้ เดี๋ยวขอ ไพ่เด็กนี้ให้นะคะ อะไรบ้างที่คุณควรโฟกัสช่วงนี้ Standing firm นะคะ I am noble brave and strong นะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำนะคะ ในช่วงเวลานี้ ความกล้าหาญนะคะ ความก้าวหน้า ความต่างๆ นานาที่คุณ take action นะคะ จงแบบมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ใช้ความ strong ของตัวเองเยอะๆนะคะ My power is born is born in the majesty of stillness นะคะ พละอะไรนะ กำลังของคุณนะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าความสามารถของคุณเนี่ย มัน มันที่มันซ่อนอยู่ในความเงียบของคุณนะคะ ดังนั้นคุณจะรู้ คุณจะรู้ตัวเองดี สัญชาตญาณของคุณจะมาบอกคุณเองนะคะ ว่าสิ่งใดบ้างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จงเชื่อใน intuition ลางสังหรณ์ของคุณนะคะ I see only beauty and grace นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะเป็นยังไง นะคะ พลังนะคะ การเกิดการตื่นรู้หรือว่าความสำเร็จนะคะ เออ เข้ามาคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ พบกับแสงสว่างนะคะ ของชีวิต ดังนั้นคนที่เลือกกองนี้กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณ โชคลาภ โอกาส การเริ่มต้น ความสุขทุกทิศทุกทางกำลังไหลหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันสำนึกรู้คุณ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเค ขอให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งตะเกียงทุกคนโชคดีนะคะ love love กดยืนยันไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แชร์ความดวงดีของคุณไปว่านี่คุณ confirm ดวงดีของคุณแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่สองกันบ้างนะ อ่ะ กองที่สอง กองที่สองเป็นยังไงบ้าง เอา Two of Cups ค่ะ Three of Wands โอ้โห สิบถ้วย ตายแล้ว คนที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณกำลังจะเจอคู่ หรือดีไม่ดีคุณเจอมาแล้วนะคะ อยู่ในความ happy ความสุขกับครอบครัว หรือว่า มันมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามาค่ะ เลิศ โอ้โห แถมเป็น King of Cup King of Cup เป็น energy สายแบบ ความรักสายจิตวิญญาณอะ สัญญาใจจากอดีตชาตินะคะ คุณจะเจอคนคนนี้ได้ นะ อุ้ยสวยจังค่ะ <laughs> สวย มันเลิศเลยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยเก้าเหรียญ สายเปย์มาค่ะ เอาล่ะ ถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ คุณอาจจะปรับความเข้าใจกัน หรือว่ารักกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าแบบมีข่าวดีเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นอิสระทางการเงินมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะลงทุนนะคะ หรือว่าเดินทางต่างประเทศ หรือรวมไปถึงคุณจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็การเงินเข้ามาภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เลิศมากๆ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำขึ้นเยอะมากนะคะ เออ ความสุขเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ energy ของเราตอนนี้นะ Eight of Swords รู้สึกว่าคุณปิดกั้น คุณบล็อกตัวเอง หรือว่าอยู่ใน comfort zone หรือติดอยู่ในปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ energy ตอนนี้คุณกำลังจะคลี่คลาย คุณกำลังจะเคลียร์มันค่ะ คุณกำลังจะเคลียร์มัน แล้วก็คุณก็เคลียร์ได้ เพราะว่านี่คือ Queen of Pentacles นะคะ คือคนที่สามารถจัดการกับปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยประสบการณ์นะคะ และก็ความรู้ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลนะ รวมไปถึงชื่อเสียงก็เข้ามานะคะ Four of Swords นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนหรือว่า meditate นะคะ การทำสมาธินะคะ หรือรวมไปถึงการ healing อะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ อุ๊ย King of Cup มาสองใบเลยคุณ อันนี้ไม่ธรรมดา King of Cup มาสองใบ มายืนยันว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอผู้ใหญ่ใจดีหรือคนดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอะไร โดยเฉพาะเรื่องเงิน เงินกับความรักดีมากดีมากๆภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เออ แล้วก็คำตอบอะไรบางอย่างนะคะ ที่ มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าการรอคอยบางอย่างที่จะเป็นอิสระนะคะ จากสิ่งที่คุณทุกข์ใจนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณรอจังหวะอยู่นี่ก็ดีเช่นกันนะคะ เอาล่ะขอให้คุณนะคะ โชคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนการเงินนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานข่าวดีกำลังมา แต่ที่จริงสิบถ้วยมันเป็น The Wish Card ขึ้นมา นะคะ มันเป็น The Wish Card ขึ้นมาสำหรับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคนที่กำลังอธิษฐานอะไรอยู่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นมากๆ อย่างเงี้ยนะคะ สอง สอง สาม โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีที่เจอคลิปนี้ ก่อนที่จะนั่นกันเดี๋ยวเราขอไฮไลท์นะคะ ของคุณหน่อย Christing Self Chrislishing Chrislishing นะคะ อะไรเนี่ย เหมือนโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ Love นะคะ I accept and love my life คุณก็จะเจอความรักจริงๆ <laughs> หมอบอกเลย คุณกำลังจะไปออกเดท คุณกำลังจะพบใครสักคนนะคะ ที่แบบมากับของขวัญ มากับสิ่งที่ล้ำค่า หรือว่าหัวจิตหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ คู่แท้ก็ได้นะ คนคนนี้ มีสิ่งเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในเรื่องของความรัก คนในครอบครัวคนรักของคุณนะคะ กลมเกลียวเช่นกันนะคะ หรือคนที่คุณเดทอยู่นั่นแหละ Sim Simplifying your life I surely is simple pleasure of life นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ คุณอาจจะต้องแบบสำนึกรู้รู้คุณกับสิ่งที่มีอยู่รอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ รอบตัวคุณนะคะ เออ ในช่วงเวลานี้แล้วก็ให้คุณนะคะ เคลียร์พื้นที่นะคะ ที่มันเป็น ไม่ว่าจะเป็นบ้านของคุณนะคะ ทำความสะอาดทั้งสถานที่ที่เราอยู่รวมไปถึงจิตใจเราด้วยเช่นกันนะคะ เปิดรับพลังงานดีๆ I stand in the light of truth นะคะ แสงสว่างแห่งความถูกต้องนะคะ มันขึ้น judgment ขึ้นมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ความจริงที่กำลังจะเกิดยังไง มันเป็นความจริงวันยังค่ำ คุณจง stand นะคะ หรือว่าคุณจงอยู่ในความจริงนะคะ แล้วก็ศรัทธานะคะ กับสิ่งที่คุณศรัทธา แล้วความศรัทธาของคุณนั้นน่ะ จะนำพาคุณออกมานะคะ แล้วก็เป็นอิสระจากสิ่งที่คุณแบบรอคอยเพื่อที่จะปลดปล่อยมันมานานแสนนานนะคะ เอาละค่ะ กองนี้นะคะ หมอโบก็ขอให้คุณโชคดี เจอเนื้อคู่เจอกัลยาณมิตร หรือว่าความสุขนะคะ บางคนกำลังจะแบบมีการเดินทางไปหาครอบครัว หรือว่าใครสักคนที่ไม่ได้เจอกันนานกำลังจะมาเจอกันก็มีนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความสุข ขอบสุข ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีณตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความรักที่งดงาม ความสะดวกสบาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป ยืนยันดวงดีของคุณ ขอให้เกิดขึ้นนะคะ อ่า เลิฟๆค่ะ